สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งกะหล่ำนะครับ ปลูกกะหล่ำไว้ สิรอดหรือสิบ่รอดพี่น้อง สิตายแดดบ่นะครับ ปลูกไว้ข้างบ้านนี่แหละพี่น้อง ข้างบ้านปลูกไว้กินนะครับเนาะ ปลูกไว้ถ้ากินนี่แหละพี่น้อง ผักสวนครัวนะครับ กะหล่ำไว้หลายขุมอยู่ครับนี่ ขอเบี้ยนำเพิ่นมาพุ้น นี่ก็แม่นครับนี่ นี่ก็แม่น สิยังให้บ่ เหี่ยวแล้วนี่ นี่ โอ้โห อันนี้เหี่ยวไปแล้วพี่น้อง เหี่ยวเบิดแล้วนี่ นี่เบี้ยน้อยๆ หนึ่ง ยังว่าแดด ยามมื้อเว็นคือแดดฮ้อนแท้ ยังให้บ่ซั่นนี่ เบี้ยน้อยๆ นี่ยังไปแล้วนี่ เอาไว้กินพี่น้อง ฝ่ายนี้ก็ นี่ เบี้ยเพิ่งน้อยๆ หนึ่ง มื้อนี้ซุ่มอยู่จักหน่อย นี่ก็ผักอีตู่พี่น้อง นี่บักฮุ่งมีสองหน่วยสามหน่วย <laughs> ต้นบักฮุ่งนะครับเนาะ ใบบักกูด ทางนี้ก็เป็นผักอีตู่พี่น้อง นี่ก็เป็นเบี้ยกะหล่ำ <coughs> นะครับ นี่กะหล่ำ ยังว่าปลูกใหม่ เอาเบี้ยมาเพิ่งปลูกใหม่ นี่ก็ต้นบักฮุ่ง นี่ต้นบักพริกพี่น้อง ผัก เบี้ยผักกาด ต้นผักหอมไว้หนานหนึ่งพี่น้อง มาเก็บกิน พอได้ใส่เนาะ พอจั่งบ่ได้ซื้อ นี่ เอาไว้ส่ำนี้พอนี่ มาเก็บใส่ลาบใส่ก้อยใส่แจ่ว ฝ่ายนี้เบี้ยกะหล่ำ เบี้ยกะหล่ำ สามล็อก พาเบิ่งหนานกะหล่ำพี่น้อง ผักสวนครัวส่ำนี้ล่ะ คลิปนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าพามาเบิ่งใหม่ สิตายหรือสิรอดนะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ คลิปนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อ ครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ